สี่สามสองอ่ะละอ่ะลอะล้อ่ะลวก็วันนี้ผมเตรียมดอกไม้มาให้ผู้หญิงคนนึงที่ผมแอบชอบครับคือผมชอบเขามาตั้งนานแล้วก็วันนี้ว่าจะขอเขาเป็นแฟนครับก็เลยเตรียมดอกไม้มาวันนี้เป็นวันแห่งความรักครับผมก็คิดว่าจะน่าจะดีนะก็เดี๋ยวจะลองเอาไปให้เขาดูสู้ตาย เริ่มหมดลงก็ทำวิวการงานนะก็เราทํา